The Lone Ranger 2026 ฮีโร่เดี่ยวผู้กลับมาอีกครั้ง The Lone Ranger หรือ Ranger ผู้เดียวดาย คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมป๊อปอเมริกันที่ได้รับความนิยมตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ผ่านรายการวิทยุรายการโทรทัศน์การ์ตูนหนังสือและภาพยนตร์โดยเล่าเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจชายแดนที่รอดชีวิตจากการซุ่มโจมตี และกลายเป็นวีรบุรุษที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในโลกตะวันตก ด้วยหน้ากากและม้าคู่ใจชื่อซิลเวอร์ พร้อมเพื่อนร่วมทางชาวอเมริกันพื้นเมืองชื่อ ทอนโต ในปี 2026 ภาพยนตร์เรื่องใหม่ในแฟรนไชส์นี้ถูกนำกลับมาอีกครั้ง โดยมีการปรับโทนให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครดั้งเดิมไว้ ภาพยนตร์นี้ไม่เพียงเป็นการรีเมคหรือรีบูตเท่านั้น แต่เป็นการตีความใหม่ที่ลึกซึ้ง ทั้งในแง่ของบทภาพยนตร์การพัฒนาเรื่องราวและการสะท้อนประเด็นทางสังคม พล็อตเรื่อง The Lone Ranger 2026 เริ่มต้นด้วยฉากการล่มสลายของกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ถูกโจมตีอย่างไม่คาดคิดในถิ่นทุรกันดารทางตะวันตก ตัวเอกจอห์นรีดคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตแต่สูญเสียทุกสิ่งที่มีเขาถูกช่วยชีวิตโดยทอนโต้ชายชาวชนพื้นเมืองที่เห็นโลกต่างออกไปจากเขา ทั้งคู่มีภูมิหลังที่แตกต่างแต่มีจุดร่วมคือความปรารถนาในความยุติธรรม จอห์นกลับมาในฐานะ The Lone Ranger สวมหน้ากากเพื่อซ่อนตัวตนและต่อสู้กับความอยุติธรรมในดินแดนไร้กฎหมายที่ถูกควบคุมโดยนายทุนและพ่อค้าอาวุธผู้โลภ ภารกิจของเขาคือการเปิดโปงความจริงเบื้องหลังการล่มสลายของกลุ่มเจ้าหน้าที่ชายแดน และปลุกจิตสำนึกของประชาชนให้ลุกขึ้นต่อต้านอำนาจเถื่อน การตีความใหม่ หนึ่งในความโดดเด่นของฉบับ 2026 คือการตีความตัวละครและบริบทใหม่ โดยให้ความสำคัญกับมุมมองของชนพื้นเมืองอย่างทอนโต ที่ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทางหรือ ตัวตลก อย่างในเวอร์ชั่นเก่าแต่เป็นผู้ที่มีปูมหลังลึกซึ้ง มีความเข้าใจต่อธรรมชาติและสังคมในมุมที่ต่างออกไป เขาเป็นตัวละครที่ช่วยให้ผู้ชมได้ตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์และความยุติธรรมแบบอเมริกัน ในขณะเดียวกันตัว The Lone Ranger เองก็ไม่ได้เป็นฮีโร่ไร้ที่ติเขามีบาดแผลมีความลังเลใจและต้องดิ้นรนกับจริยธรรมส่วนตัว การนำเสนอในลักษณะนี้ทำให้ภาพยนตร์มีมิติและใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์มากขึ้น การแสดงและงานสร้าง ในเวอร์ชั่นใหม่นี้นักแสดงหลักคือดารารุ่นใหม่ที่มีฝีมือโดดเด่น โดยเฉพาะบทของทอนโตที่ได้รับการแสดงจากนักแสดงชาวชนพื้นเมืองจริงๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและเคารพต่อวัฒนธรรมต้นกำเนิด งานสร้างโดยรวมได้รับการชื่นชมจากนักวิจารณ์ในแง่ขององค์การออกแบบฉาก เครื่องแต่งกายและการถ่ายทอดบรรยากาศของแดนตะวันตกอย่างสมจริง ประเด็นทางสังคม The Lone Ranger 2026 ไม่ได้เป็นแค่หนังแอ็กชันผจญภัย แต่นำเสนอประเด็นทางสังคมอย่างแยบยล เช่นความขัดแย้งทางเชื้อชาติการแสวงหาผลประโยชน์จากธรรมชาติ ความโลภของกลุ่มทุนและการเมืองในระบบยุติธรรมทุกฉากต่อสู้จึงไม่ใช่เพียงแค่ความมันเท่านั้น แต่มีความหมายลึกซึ้งที่กระตุ้นให้ผู้ชมฉุกคิด สรุป The Lone Ranger 2026 เป็นการนำตำนานเก่ากลับมาสร้างใหม่ได้อย่างทรงพลัง ทั้งในแง่ของความบันเทิงและการสะท้อนสังคม ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงเหมาะสำหรับแฟนๆเดิมของแฟรนไชส์แต่ยังสามารถเข้าถึงผู้ชมรุ่นใหม่ที่ต้องการเนื้อหาที่ลึกซึ้งและทันสมัยได้อย่างลงตัว